สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสถานที่กักตัวครับ เป็นโรงแรมที่แถวเมืองอิหยังก่อน กูจำชื่อบ่ได้เอ้าผู้ใดอีกนี่ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายสถานที่กักตัวไว้ เพื่อเขามีคนเขาอยากเบิ่งนะนี่ครับเป็นโรงแรมครับดีอยู่ครับ เออนี่ มื้อนี้ก็ หลายมื้อเลยครับหลายมื้อ เออนะครับ ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศในครัวครับ ไปพี่น้อง โอ้มืดจังเลย โอ้ได้ยังกินมื้อนี้ได้ยังกินนะได้ยังกินมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้าน เบิดแล้ววะ โอ้เบิดแล้วเบิดแล้ว โอ้อบตเดี๋ยวอ๋ออบต นี่บรรยากาศ
ดูแลลูก
ผู้โซเลยังกันน้อยเนาะ ไอ้
บุญใช่บ้านเดียวกัน
พูดเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เบิ่ง
สองย้อนย้อน
โอ้ บรรยากาศบรรยากาศในครัวครับ
ภาษาไทยเลยว่าหมวนแต่ฟังหยา
ม่วนคัก
ถ่ายลงใส่นอนอ่ะถ่ายลงใส่
ถ่ายลงเบิดเลยครับทั้ง YouTube ทั้งหยังอีกล่ะ
YouTube เด้
แม่น กำลังเฮ็ดเล่นๆซื่อๆดอกครับ
เอาเอาให้มัน
โซเลหยังกันเนาะเนาะครอบครัวกันหลายเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเสือกที่หลัง
หยังเนาะกันเนาะ นี่เนาะโซเลหยังกันเนาะเนาะ
เสื้อแต่ละจังหวัด
พระลมบอก
อืม
มีบอกพระลม
โอ้เรื่องบรรยากาศระระเบียงครับ โอ้เอาไม่แล้ว
โอเคโอเค
โอเคบ่
กำลังดูแลความเรียบร้อย
โอ้โหสุดยอดเลยครับ อ่านี่แหละอบตครับนี่ผู้ดูแลครับผู้ดูแล พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่ดูแลทุกอย่างเลยครับ
เมาเลย
สกลนครครับ
เราจะไปข้างนอก
อืม มาเบิ่ง ผลไม้ นี่เลมอนนี่แตง ผักก็เริ่มเหี่ยวแล้วครับเนี่ย โอ้ บักเขือครับบักเขือ เขือใหญ่ครับบ้านเขาเนี่ย มันกระหล่ำปีบ้านเขา นี่นะครับพี่น้อง การอยู่การกินมือกักตัวครับ อันใดครับหาหยัง
ว่าจะยืมถังได้บ่เนี่ย
ยืมถังเอาเลยครับเอาเลยครับเอาไปก่อนก็ได้ครับ นี่ครับเขา
ยืมถังก่อนเด้อ
สามัคคีกันดีครับเอาเลยเอาเลย
จะเข้ากัน
เออเอาไปก่อนเอาเข้าไปก็ได้ครับ ภาพบรรยากาศข้างนอกครับ มาเลยครับมาเลย เอ้ากินข้าววะพอดีเลยนี่แหละคนกำลังเบิ่งหลายเลยกินข้าวเนี่ย
มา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 
<laughs> ผู้ใดยังกินครับเนี่ย
หิวเขาหิวเขา
ไทยยังนี่
กักตัวเด้อมึงกักตัว
เอาไปแอปเปิลเนี่ย มาแอปเปิลกับเขา
นี่แหละ
น้องๆคนไหนที่จะมาก็มาเด้อ
กิน
กินแอปเปิล
เตรียม
หยังได้
กับเขา
เตรียมกับข้าว
นี่
กินหยังได้ก็กินแหละมาแบบเนี้ย
มาเยอะ
เออกินได้เบิดแล้วเนาะ
แม่น
แม่นเขาเลือกบ่ได้
อิหยังก็แซ่บบ่ได้เยอะเบิดแหละ
บ่แซ่บก็ต้องแซ่บละ
แม่นคนทางบ้านบ่ฮู้ดอกรสชาติมันเป็นแบบใดน่ะ
คนทางบ่ดอกดิขอแต่เงินบ่คนทางบ้านน่ะ
อืม
โอ้ยบ่ฮู้ว่ามันลำบากส่ำใดแม่นบ่
แม่น
ว่ามาเมืองนอกว่ามันรวยรวยรวยแม่นอยู่คนอยู่บ้านน่ะ
โอ้ยบักนั่นบักนี่ไป
เดี๋ยว
อืมอืมอืม
นอกได้เงินหลายเพิ่นว่า
มาเบิ่งเขาเนี่ยเนี่ยติ
บ่เบิ่งยามเฮากินเฮาอยู่เด้อ ตัวสิผ่านไปได้เท่าละ
กระดูก กระดูกนี่จะไปล้างต้มน้ำไม่ด้วยเนี่ย
เอามาแอปเปิลเอามาแอปเปิลเดี๋ยวมันเบิ่งแล้วมาแอปเปิลเนี่ย
ปาดลากต้มน้ำให้เนาะ
ล้างต้มน้ำไม่ได้กระดูก
คักโพด
นี่เห็นบ่นี่
เลย
นี่นี่เห็นบ่นี่นี่นี่
กินแอปเปิ้ลกับเขา
โซโซกินโช
อันอันอันนี้บ้านอยู่ไสครับเนี่ย
กินแล้วเฮ้ยบ้าน
โคราชครับโคราช
โคราช
จักราชจักราช
เอานี่นะครับ
บ้านจะน้ำเมียกูนะ
บ้านอยู่ตรงเนี้ย
มันจะถามหา
ได้
ให้เขาอยู่น้ำมา
มันสิให้ตัว
โอ้ยนี่ มันจะบ่ค่อยงามปานใดครับ บรรยากาศรอบนอกนี่แก้วแก้วแก้ว โอ้ยเย็นเย็น
ยูทูบเบอร์วะ
กำลังเฮ็ดกำลังเฮ็ด
เห็นอยู่ว่าจะไปกดติดตามอยู่กดบ่ได้ให้ลงทะเบียนพร้อมไหม
<laughs> แม่นบ่โอ้เห็นเห็นลงทะเบียนพร้อมบ่
แม่นครับ
นี่ครับนี่ครับอันอยู่อยู่ไสครับเนี่ยอยู่ไส
อยู่อุบลครับผม
อุบลนี่โขงเจียมบ่ครับ
อยู่เดชอุดมเดชอุดมครับ
วาริน เดชอุดมโอ้เดชอุดมเลดเลดอุดม
ลองเมืองลอง
ครับเลดอยู่อันนี้เลดอุดมครับ
มาลองเมืองครับจัก
แงน
จักสองปีก่อน
ผมก็มาลองกันถ้ามันอยู่สำบายผมก็จะอยู่ยาวเหมือนกันล่ะ
เมียนครับคิด
อยู่สำบาย เออเบิ่งบรรยากาศเมืองเขาครับนี่อิสราเอลครับ
เรื่องหนาวเลย
โอ้หนาวหนาวเป็นในช่องฟรีเดือดรถ นี่เขาว่าเดือนที่แล้วหิมะตกเลยนี่ มันเพิ่งเศร้าไปซื่อๆเลยนี่ นี่มันคือกำแพงเมืองอิหยังก็ดี เมืองอิหยังวะ
เยรูซาเล็มแล้วครับ
อืม เย็นครับเย็นเย็น เมืองเยรูซาเล็มว่าซั่น ครับพี่น้องครับรถเขาเจ้า บ่ค่อยหลายคือบ้านเฮาดอกอหย่างน้อยนี่ อืม
เดี๋ยวให้โคตรโคตร
โกดโกด <laughs> โอ้กำแพงบ้านอิหยังกำแพงเอ่อ เมืองเก่าเขาครับกำแพงเอ่อ ที่เขาเพิ่นว่ามันเคยรบกันว่า ไอ้มุสลิมหรืออิหยังนี่แหละ ครับไอ้ยิว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศในห้องครับผม ไป แม่แซลมอนเอาแซลมอนอิสราเอลเป็นยังไง ไม
โอ้
่
ย
สุดยอดเลยนัว
เมืองทะเลทรายมีแซลมอนกินพี่น้อง เมืองเนี่ย
ไอ้คำเตยนะคำเตย
โอ้โหสุดยอดเลย
คำเตย
อืม
คักอีหลีวะแม่
แตงแตง
นี่บักแตงนี่นี่
อืม
มีแต่ในบ้านทำไมวะ
มามาพี่น้องครับนี่มา
ไม่ไม่ไม่
นี่อันนี้พริกคนเองครับนี่
อืม
นี่นี่
อืม
นี่เอานี่บ้านนครพนม
เอาเอาเอา อืม
เคยเคยเลยเคยเลยนี่
เคยเคยเคย
กินปลาแซลมอนครับวันนี้
เอามาเอามา ไปไป ไปไปมัน
ที่จริงกับโบห้ามเขาหรอกนะ
ไม่ไม่
อืมนี่เอานี่ทำยังไงบ้างน่ะ
เขาเบิดจิตแล้วเนี่ยห้ามเขาเขาห้าม
โอ้
ตัวตัว
ไปในสนามบิน
นี่ต้องแบบนี้นี่นี่ ค่าขนาดนี่
อืม
จันมาจัน จัน
อืม
มึงจะบอก
กินไปแต่แซ่บคักอีหลี
ตอนแรกว่ากูจะบอกขายมัน มันบอกว่าไง
ครับ
อืม
ครับพี่
มันพากูไปหาเจ้าของโรงแรม
อีหลี
มึงจัดการ
ครับไป
ของมากเล่นปะ
เต็มที่เลยหรอก
ของมากของมาก
กูเป็นคนเจ้าของโรงแรมนะมึงจัดเลย
เมืองทะเลทรายมีแซลมอนกินได้พี่น้องมาเด้อมาเด้อ มามามา ไปไปไป มา
นี่โอ้โหจำบักแตงยังไงนี่
แม่นแม่นแม่น
อือ
ฮะนี่
อืม
บ่พอฮะ
บ่พอบ่พอ
อืม หัวบ่มีพิษ อืม
มาแล้วมาแล้วตำรวจมา
พริกหยวกเลยไม่
เนี่ย
บ่แม่นพริกหยวกเอาบักแตงบ่เอ้
ต้องแกง โอ้
มาของเจ้าแล้วสิ
ยโอเค
มันธรรมดาเลยนะ
โอ้โหหุ่นแม่
อารับมันบอกให้กูทางเดียวเลย
คำบักใหญ่เลย
อยู่ในผู้เฒ่าต้องฟัง
เอาสมิเอาสมิเอาสมิ
นี่นี่นี่
หมอลำอ่ะ มาอยู่ในผู้เฒ่านี่ต้องฟังหมอลำมาเนี่ย
เออ ว่าจะไหนไอ้
อื้อ
ฮะ
ยิ้มฮักเป็นตาแซ่บคัก
ฮัลโหล ไอ้ก็
เออพี่น้องเอ้ย
โอ้
มาพี่น้องมาเบิ่งอยู่บ่เด้อ
ลายแพ็กกันได้ล่ะ
มาพี่น้องมาซอยจุ
เริ่มเด้อ
อยู่ซูชิเจ้
ซอยจุ ซอยจุซูชิปลาแซลมอน
แซลมอนพี่น้องเริ่มเด้อ
ลายแพ็กกันได้
คักอีหลีโอ้ยสุดยอดเลย
อืม ถูกไหมถูกเครียดนะใต้ถูกเครียดเนี่ยนี่นี่
โอ้นี่ว่าถุงเกียรติ
เออ
โอ้ช่วงนี้ช่วงนี้ฝนตกอะกบอิสราเอลเยอะเลย
โอ้โหผมอิสราเอล
ผมเต้นมาสิ
กบเขียดมันหลายเลยครับ
แม่ แม่แม่เท่าไปก้านมาให้ครับนี่
กบ
มานะ
แม่เท่าไปก้านมาให้นี่เครียดเครียดเครียดครับเครียดเครียดเครียด
เขียดมีพาสปอร์ตวะนี่เขียดนี่
ครับ พาสปอร์ตอย่างดีครับกินมานี่โอ้เครียดนี่
วีซ่าตอนที่สองปีมาได้ครับเขียดนะ
วีซ่าต่อได้สองปีนะครับเครียดนี่
โอ้ตอนหลายๆปีเยอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้เอาเอาเอาว่ากันว่ากัน
เออ
นี่แก้ว
ต่อยไปเลยนะฮะ
นี่คนกินแซ่บๆนี่เออนี่คนกินแซ่บๆเนี่ย
ต่อยไปเลยแต่กัน เห็นว่ามันมีปัญหามันยังไม่เห็น
นี่เบา
มันเห็นอยู่ได้แต่
เบาสกลนี
เห็นเห็นบ้างเหรอ่
เบาสกลนครพนมนี่สัตว์
แต่มันบ่เห็นทางหลังเลย
อร่อยไหม
คักแซ่บคัก
แต่ครับ
โอ
พี่น้อง้เอ้ยเกลียดมา
ยเนาะ
ซีมันในคอจัก
เขียด
บางอย่างก็บัวไล่ดิเนี่ย
ตอนนะแซ่บอยู่ปะ
อื
เขียดอิสราเอล
โอ้นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนึกว่ามันจะเป็นไปได้เขียดหน้าเนี่ย
มันคือเต้นมาไกลแต่วะ
เขียดอิสราเอล
เขียดก็เขียดหน้าแล้วมันแซ่บไปได้ครับอย่าง
เขียดอิสราเอล
เกียรติอิสราเอลติดพาสปอร์ตเลยครับเด้อนี่ ลองเบิ้ง
ทุกตัวปะ
พี่
ไม่ก็มีครับพี่น้องเอ้ยไม่ก็มี
แซ่บคักอืม
เต็มเขียวไปเลย
อื
โอ้แซ่บคัก
ม อืมน้อย
เครียดบุรีรัมย์มั้เนี่ย
อืม
คือกันคักและซ่าแล้วเขียดบุรีรัมย์
เครียดบุรีรัมย์มั้
สิบสองสิบสองชั่วโมงพี่น้องนี่มานี่
เขียดข่อยผ่านวีซ่าแล
เอาเรากิน้ไปเจอ
ว
มาเด้อ
ตัวไม่หัว
เขียดข่อยผ่านวีซ่าแล้วล่ะ
แซ่บคัก
ไม่หัว
ปวด
อืมมาไกลเลยพี่น้อง
บรรยากาศรอบนอกครับ <laughs> หลังจากพวกเพิ่นกินเขียด <laughs> ทอดมา โอ้เย็นแห้งครับเย็นแห้ง นี่ เมืองเยรูซาเล็ม ครับพี่น้อง โอ้หนาว เจ็ดองศาครับตอนนี้ โอ้มาเบิ่งบรรยากาศรอบนอกครับ โอ้หนาวแห้งมาเบิ่งบรรยากาศเอ่อ บรรยากาศรอบนอก เมืองเยรูซาเล็ม โอ้เย็นครับ เจ็ดองศาครับตอนนี้เวลาสองทุ่มครึ่ง ว่าสั้น มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามา พ้อกันใหม่ครับฝากกดติดตามช่องให้ด้วยครับเด้อเอาหมูไทยแลนด์ครับไป